วันที่ดีที่สุดคือวันที่ได้ทำความดีและสะสมบุญนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะแอดมินจะมาสรุปโค้งสุดท้ายนะคะ เน้นๆให้เลยนะคะ ของงวดวันที่ 16 เม.ย. 2565 นะคะ วันนี้นะคะ แอดจะมาสรุป เพราะว่าวันนี้นะคะฤกษ์งามยามดีเนาะแอดก็จะมาสรุป เพราะว่ามีหลายคนนะคะ โทรเข้ามาทวงเข้ามานะคะ วันนี้นะคะแอดก็รีบเอามาลงให้ทันทีเลยนะคะงวดที่แล้วนะคะ ใครที่โชคดีแอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ 618 816 แล้วก็ 18 เข้า แตกทั้ง 3 ตัว 2 ตัวเลยนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนใครที่ผิดหวังเดี๋ยวเรามาตามกันต่อในคลิปนี้ได้เลยนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาชมเป็นครั้งแรกนะคะ สามารถย้อนหลังกลับไปดูนะคะว่าช่องสะแบงบ้านนา Channel นะคะ อาจจะเป็นช่องเล็กๆนะคะ บางคนอาจจะไม่รู้จักเพิ่งจะเข้ามานะคะ ก็ลองติดตามอย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะคะ มีเข้ามีหลุดเนาะ แอดก็ขอขอบพระคุณ คนที่ ติดตามคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสะแบงบ้านนา Channel ทางช่อง YouTube ด้วยนะคะ ทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตัวเลขมีตัวไหนบ้างนะคะ งวดที่แล้วรวยกันทั่วหน้าเลยนะคะ แอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะว่าตัวเลขที่แอดให้นะคะ มีไม่เยอะนะคะ แล้วก็ใช้เวลาดูไม่นานนะคะ ดูให้จบ ใครที่ดูจบคลิปนะคะ แอดเชื่อว่ามีโชคแน่นอนนะคะ เพื่อนๆท่านผู้ชมทุกคนคะ แอดก็คิดถึงเพื่อนๆและก็ท่านผู้ชมทุกคนนะคะ ตอนนี้ณเวลานี้ช่วงนี้นะคะโควิดเยอะมาก เพราะฉะนั้นอย่าลืมดูแลสุขภาพ ดูแลตัวเอง ดูแลคนที่เรารัก ดูแลครอบครัวนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมสะสมบุญกันเยอะๆนะคะ เพื่อที่จะเป็นเสบียงบุญติดตัวเราไปทุกภพทุกชาตินะคะ จะได้มาหนุนนำให้เรามีโชคมีลาภกันนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะแอดขออวยพรให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆปังๆในงวดวันที่ 16 เม.ย. 2565 ที่จะถึงนี้นะคะ และก็ตลอดปีและก็ตลอดไปค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีตัวไหนบ้างนะคะ คิดถึงนะคะ อย่าลืมนะคะ ดูแลพระในบ้านด้วยนะคะ ใครที่เดินทางไปทำงานไปต่างจังหวัดอย่าลืม ล้างมือบ่อยๆสวมหน้ากากอนามัยนะคะใครที่มีแผนเดินทางไปก็ขอให้เดินทางปลอดภัยค่ะเห็นไหมคะตัวเลขมีเน้นให้เลยนะคะด้านบนสีแดงแถบสีแดงก็เน้นๆให้เลยนะคะแล้วก็3ตัวจะมีทั้งตัวเน้นตัวรองนะคะส่วนใครที่ชอบวิ่งชอบออกกำลังกายนะคะวิ่งงวดนี้มี8มี5มี7นะคะแล้วก็แถบกลางนะคะสีเขียวนะคะจะเป็นตัวเน้นให้เลยนะคะใครชอบตัวไหนก็จัดไปได้เลยนะคะดูไม่ทันก็สามารถแคปหน้าจอไว้ดูได้นะคะเอาไว้ลุ้นได้ค่ะเห็นไหมคะทั้ง2ตัว3ตัวแอดก็จะมีตัวเน้นตัวรองให้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะตัวเลขมีไม่เยอะใครที่งบน้อยดูหน้านี้เลยนะคะเม็ดเดียวจัดไปได้เลยนะคะงวดที่แล้วก็เต็มๆเลยนะคะ ใครที่ดูจบคลิปมีโชคแน่นอนค่ะ อย่าลืมนะคะว่าตัวเลขนะคะมีเป็นพันตัวหมื่นตัวนะคะเหลือแค่นี้ไม่เยอะเนาะใครชอบตัวไหนก็จัดไปได้เลยนะคะหรือว่าใครฝันดีฝันเด่นเม้นใต้คลิปนะคะมาพูดมาคุยกับแอดได้เลยนะคะเบอร์โทรก็จะมีให้เนาะเพราะฉะนั้นนะคะ ในคลิปนี้แอดก็มีตัวเลขมาฝากเพียงเท่านี้นะคะถ้าเกิดแอดมีตัวเลขเพิ่มเติมยังไงแอดจะรีบเอามาลงให้ทันทีนะคะใครที่เดินทางไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ต่างจังหวัดแอดก็ขอให้เดินทาง ปลอดภัยนะคะอย่าลืมนะคะว่าโควิดยังไม่หมดเพราะฉะนั้น ต้องดูแลตัวเองดีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ